สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะ เดือนเพ็ญสิพามาหาเห็ดต่งฝนค่ะ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้นะคะต้องไปลุ้นนำกันนะคะ ค่ะ มาเลยค่ะ เดือนเพ็ญสิพาไปหาเห็ดต่งฝนค่ะ เพื่อนเพื่อนฮู้จักบ่คะ เริ่มเลยเนาะค่ะเนาะ ก็หาไปเรื่อยๆนะ เห็ดต่งฝนนี่สิเกิดช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือน เดือนสิงหา เดือนสิงหาเป็นต้นไปนะช่วงต้นเดือนสิงหา กลางเดือนสิงหาบอกผิด <laughs> อันมีแต่ห้อยขี้เกาเขาเอานะคะ <laughs> มาหาขี้เกาเพิ่น นะคะเนาะ นี่มันเนาะเห็ดต่งฝนนี่นะ ต้องค่อยๆหาต้องใจเย็นๆนะ ถ้าบ่ใจเย็นนี่บ่เจอเลยนะคะ อืมเจอแล้วจ้ะ เราเจอแล้วเนาะเห็ดต่งฝน นี่ค่ะ ลักษณะของเห็ดต่งฝนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กินได้เด้อค่ะนี่ค่ะ บ่แม่นบ่แม่นเห็ดเบื่อเด้อค่ะจะเข้าใจผิดอันนี้เห็ดต่งฝนค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะเวลา ล้างดีๆเอาไปนึ่งนี่แซ่บกินกับแจ่วค่ะ แกงก็แซ่บค่ะ แล้วแต่คนมักนะคะ สินึ่งก็ได้สิแกงก็ได้นะ สิหมกก็ได้สิปิ้งได้เบิดค่ะ นี่นะคะเนาะลักษณะของเห็ดต่งฝน เอาก็หาไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้มาสวยแน่ จักสิได้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ก็ค่อยๆหาไปนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเจอแล้วนี่เด้ นี่เด้ค่ะ เห็ดต่งฝนเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นปะคะ ลักษณะของเห็ดต่งฝน งามค่ะอันนี้ดอกนี้ก็ดอกงาม ก็เคลียร์เบิ่งอีกนะคะ เพื่อสิมีอีกเพราะว่านี่เด้ แต่ว่าดอกนี้ เฒ่าแล้ว ถ้าเพิ่นได้เกิดเดี๋ยวเพิ่นเกิดเป็นหมู่ค่ะ นี่เด้ค่ะเจออีกแล้วค่ะนี่นะคะเนาะเห็ดต่งฝนค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยเนาะ นี่ค่ะลักษณะของเพิ่น งามเห็นบ่คะ งามอยู่เด้ค่ะ ก็แนมเบิ่งอีกเนาะอ่ะก็แม่นเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ เห็ดต่งฝนค่ะเห็นบ่คะ บ่เห็นบ่คะนี่เด้ค่ะ นี่เด้ ค่ะ ใส่ได้ค่ะ มีเจ้าของพร้อมนอน เคลียร์อีกนะคะเนาะ นี่เลยค่ะ นะคะ งามอยู่ค่ะ ก็หาอีกเนาะค่ะ หาไปเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศดีนะคะ นี่มาหา ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะ <laughs> ฝ่าวมาหาเห็ด เห็นเพิ่นได้เห็ดต่งฝนก็เลยฝ่าวมา ว่าให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าเห็ดต่งฝนลักษณะของเห็ดต่งฝนนี่นะคะ ต้องเพ่งคักอยู่เลยค่ะ ฝนก็ตกเริ่มตกแล้วนะคะ ฝนก็ได้ แต่ว่าก็ ย่างมาจักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เริ่มลืมเปิดวิดีโอ <laughs> ก็เลยมาถ่ายออกใหม่ อ่าเบิ่งนะคะ เห็ดดินค่ะ เห็นบ่คะ เห็ดดินนะคะ ค่ะ เห็ดขาวนะคะ โอ้ย มาหาเห็ดอัน ต่งฝนได้เห็ดขาวนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกงามพร้อมเลยค่ะเลย ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะ เห็นบ่คะ งามค่ะ ค่ะ ตัว ต่งฝนนะคะ ลักษณะของต่งฝน ดอกหน่อยอยู่ค่ะ นะคะเนาะ ที่แรกทายไปแล้วเลยค่ะ <laughs> ลืมกดวิดีโอ ลืมกดแล้วก็เลยต้องมาถ่ายให้เพิ่งมาอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่ต่งฝนค่ะ นี่นะ